สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเวลาในตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทียินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการพบเภสัชกรนะวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนศักดิ์เทพทองก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนกันอีกครั้งหนึ่งนะช่องทางการติดต่อกับรายการของเรา ก็ยังคงเหมือนเช่นเคยนะไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ทางเว็บไซต์นะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท NURADIO ดอท เอ็น ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่าจะเป็นทาง Facebook คุณผู้ฟังก็เข้าไป search หาสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อกับรายการของเรากันได้เลยนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยของเราก็กำลังเข้าสู่ช่วงฤดูฝนกันแล้ว และเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประกอบพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะซึ่งเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็บำรุงขวัญของเกษตรกรในช่วงที่จะเริ่มต้นการทำนาในต้นฤดูฝน พอถึงฤดูฝนก็จะเป็นช่วงฤดูของการเพาะปลูกซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็มักจะใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในการทำการเกษตรต่างๆแล้วก็ใช้มากในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมของทุกๆปี การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะสาเหตุที่ต้องมีการพัฒนาก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากความต้องการของเกษตรกรที่อยากจะเพิ่มผลผลิตในทางการเกษตรให้มากขึ้น และที่สำคัญนะคนส่วนใหญ่ก็นิยมกินผักผลไม้ที่มีสีสันสวยงามไม่มีรอยแหว่งที่เกิดจากแมลง แต่ว่าผลที่ตามมาก็คือเกษตรกรคนที่ใช้สารเคมีเนี่ยก็จะได้รับอันตรายถึงขั้นที่ว่าจะต้องเจ็บป่วยพิการหรือว่าเสียชีวิตในที่สุด นอกจากอันตรายจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่จะเกิดกับเกษตรกรโดยตรงแล้วก็ยังส่งผลกระทบถึงคนที่บริโภคผลิตผลจากเกษตรกรรมอีกด้วย โดยมีข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็รายงานผู้ป่วยที่ได้รับความเป็นพิษนะจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก หกพัน คน แล้วก็พบผู้ป่วยจากพิษสารกำจัดแมลงเนี่ยประมาณสัก สามพัน คนด้วยกันก็จะเห็นว่ามีจำนวนมากมายจนน่าตกใจกันเลยทีเดียว สำหรับงานหรือว่าอาชีพที่ต้องเสี่ยงต่อการได้รับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะก็จะมีทั้งเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวนหรือว่าทำนา คนที่รับจ้างฉีดพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่าพนักงานลูกจ้างในสนามกอล์ฟแล้วก็ลูกจ้างที่อยู่ในโรงงานผลิตพวกสารเคมีทางการเกษตรก็มีโอกาสได้รับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชด้วยเช่นเดียวกัน สารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่พวกเราเนี่ยรู้จักกันดีนะก็จะเป็นพวกยาฆ่าแมลงซึ่งเขาก็จะแบ่งประเภทออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเนี่ยก็คือสารที่เรารู้จักกันในชื่อของพาราไทออนนะถ้าเป็นในหมู่เกษตรกรเนี่ยก็จะเรียกกันว่ายาตราหัวกะโหลกไขว้หรือว่ายาเขียวฆ่าแมลง ส่วนประเภทที่สองเนี่ยจะเป็นสารในกลุ่มที่ชื่อว่าคาร์บาเมตนะกลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่ม ดี ดี ที แล้วก็กลุ่มสุดท้ายจะเป็นสารที่เขาเรียกว่ากลุ่มไพรีทรอยด์ ซึ่งการแบ่งออกเป็นประเภทแบบนี้ก็จะแบ่งกันตามเรื่องของการทำให้เกิดพิษและก็การออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป สารเคมีกำจัดศัตรูพืชพวกยาฆ่าแมลงเนี่ย เราก็แบ่งเป็นสี่ประเภทตามที่บอกไป อันนี้ก็จะมีใช้ทั้งในครัวเรือนแล้วก็ในทางการเกษตรด้วย ซึ่งถ้าใช้ในทางการเกษตรก็จะมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เกิดอันตรายได้มากกว่าการใช้ในครัวเรือนซึ่งการใช้ในครัวเรือนเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ว่าจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่ยาฆ่าแมลงเนี่ยก็จะเข้าสู่ร่างกายได้สามทางด้วยกันก็คือทางแรกก็จะเป็นการหายใจเข้าไป นะเป็นการหายใจเอาละอองสารเคมีหรือว่าหายใจเอากลิ่นของสารเคมีเข้าไป อีกทางหนึ่งก็คือการกินเข้าไปโดยตรง แล้วก็ทางสุดท้ายก็คือการซึมผ่านทางผิวหนังซึ่งเมื่อเข้าไปในร่างกายของเราแล้วเนี่ย จะทำให้เกิดอาการต่างๆก็คือมีการคลื่นไส้อาเจียนนะวิงเวียนมีการปวดท้องท้องเดินแล้วก็น้ำลายฟูมปากได้กล้ามเนื้อก็จะมีอาการกระตุกมีอาการชักแล้วก็อาจจะมีการหายใจลำบากเกิดขึ้นอาจจะหยุดหายใจแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ในที่สุด นอกจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชพวกยาฆ่าแมลงแล้วก็ยังมีสารกำจัดศัตรูพืชที่ใช้เฉพาะในเรื่องของการเกษตรแล้วก็ได้รับความนิยมมากก็คือสารในกลุ่มพาราควอตหรือว่าที่เกษตรกรเนี่ยรู้จักกันในชื่อของกรัมม็อกโซน ที่มีความนิยมก็เพราะว่าตัวพาราควอตเองเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีก็คือมันไม่ทำให้เกิดพิษตกค้างเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเมื่อฉีดพ่นลงไปทำลายวัชพืชเรียบร้อยแล้วก็จะตกลงสู่พื้นดินแล้วก็หมดฤทธิ์ทันที ซึ่งจะต่างจากพวก ดี ดี ที ที่จะมีพิษตกค้างหลงเหลืออยู่ในดินเป็นเวลานานพืชก็จะดูดซึมเอาเข้าไปในลำต้นในใบในดอกเกิดเป็นพิษตกค้างในพืชได้ เมื่อคนกินเข้าไปก็จะเกิดการสะสมของ ดี ดี ที ในร่างกายจนเกิดเป็นพิษในที่สุด ส่วนสารเคมีกำจัดศัตรูพืชอีกประเภทหนึ่งนะที่คุณผู้ฟังน่าจะรู้จักกันดีก็คือยาเบื่อหนู อันนี้จะมีใช้ในทางการเกษตรแล้วก็ในครัวเรือน ซึ่งถ้าได้รับเข้าไปในร่างกายแล้วก็จะมีผลต่อเลือดทำให้เลือดเนี่ยไหลไม่หยุดจนถึงแก่ชีวิตได้ แต่ว่าจะเกิดความเป็นพิษต่อร่างกายได้ก็ต่อเมื่อได้รับติดต่อกันหลายๆครั้งนะหรือว่ากินครั้งเดียวในปริมาณมาก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่มีการใช้ก็คือสารในกลุ่มที่เรียกว่าซิงค์ฟอสไฟด์อันนี้เป็นผงสีดำๆนะกินเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เป็นพิษต่อตับเป็นพิษต่อไตได้ ช่วงสุดท้ายของรายการพบเภสัชกรคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนศักดิ์เทศทองที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน ช่วงสุดท้ายลองมาฟังเกี่ยวกับการรักษาและก็ป้องกันพิษจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืชกันดู ในกรณีที่สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนี่ยเข้าสู่ร่างกายโดยการกิน เราสามารถใช้วิธีทำให้อาเจียนได้ เพราะว่าการทำให้อาเจียนเนี่ยจะเป็นการกำจัดพิษของพาราควอตหรือว่ากรามอกโซนออกมาได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยการที่เราจะใช้นมหรือว่าไข่เนี่ยทำให้เกิดการอาเจียน หลังจากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาล แต่ถ้าสารเคมีเข้าทางผิวหนังก็ให้รีบถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็อาบน้ำฟอกสบู่ให้เรียบร้อย เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่อย่าปล่อยให้มีสารเคมีติดอยู่บนร่างกาย เพราะว่าสารเคมีเนี่ยจะซึมเข้าไปเรื่อยๆจนทำให้เกิดอันตรายรุนแรงได้ แต่ถ้าเป็นการได้รับพิษโดยการหายใจเข้าไปนะก็ต้องดึงให้ผู้ที่ได้รับพิษเนี่ยออกมาจากสภาพแวดล้อมตรงนั้นให้เร็วที่สุด แล้วก็พาไปอยู่ในที่ที่ปราศจากสารเคมีนะหลังจากนั้นก็ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยเบื้องต้นได้ดีที่สุด ในกรณีที่หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชไม่ได้ ก็จะขอให้คุณผู้ฟังได้มีการใช้สารเคมีอย่างปลอดภัยนะโดยยึดหลักปฏิบัติก็คือก่อนใช้เนี่ยต้องอ่านฉลากให้เข้าใจถึงวิธีการใช้ที่ถูกต้อง แล้วก็สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองอย่างเช่นแว่นตาหน้ากากหมวกเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวใส่ถุงมือแล้วก็รองเท้าบูทนะให้มิดชิดแล้วก็เรียบร้อยในตอนที่มีการฉีดพ่น หลังจากเสร็จงาน ให้ถอดเสื้อผ้าทุกชิ้นออกแล้วก็แยกซักจากเสื้อผ้าปกติอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดมากที่สุด และถ้าใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชหมดแล้วต้องทิ้งภาชนะบรรจุสารเคมีให้ถูกวิธี ก็จะป้องกันการสัมผัสกับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชได้ สำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อสงสัยหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาแผนโบราณยาแผนปัจจุบันรวมไปถึงสมุนไพรแล้วก็อาหารเสริมก็สามารถติดต่อสอบถามมายังรายการของเราได้ในทุกๆช่องทางทั้งทางโทรศัพท์ที่เบอร์ติดต่อของทางสถานีก็คือ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หรือว่าคุณผู้ฟังสะดวกทาง Facebook ก็ส่งข้อความมาที่ Facebook ของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรสะดวกช่องไหนสามารถติดต่อกับรายการของเราได้ในทุกๆช่องทาง แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้ากับรายการพบเภสัชกรที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ